โอ้โห เรามาตามอนาคตของเควินฟิลลิปกันหน่อยนะครับ มีรายงานบอกว่าสเปอร์ไม่ปล่อยโอกาสแย่งตัวฟิลลิปมาจากแมนซิตี้นะครับในช่วงกลางฤดูกาลนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาว อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลนะครับบอกว่าสเปอร์เนี่ยแสดงความชัดเจนว่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่พร้อมคว้าตัวเควินฟิลลิปของกลางส่วนเกินของแมนซิตี้เอามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ครับ ฟิลิปมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ยอมลาแมนซิตี้ในช่วงกลางฤดูกาลนี้ หลังจากพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วและพบว่าไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปอยู่ในทีมของเป๊ปกูเดล่าได้เลย ขณะที่ทางแมนซิตี้เองก็พร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาตั้งแต่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนหน้านี้รายงานจาก Gazzetta dello Sport ครับสื่อจากอิตาลีบอกว่าเควินฟิลิปเนี่ยคือเป้าหมายลำดับต้นๆของยูเวนตุสในช่วงตลาดมกราคมนี้เลย หลังจากเสียทั้งปอล ป็อกบาแล้วก็นิโคโลฟาโจลี่ครับสองกองกลางติดโทษแบนยาวพร้อมกัน แต่ยูเวนตุสต้องเผชิญหน้าคู่แข่งหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล แอสตันวิลล่า เวสต์แฮมเป็นต้น ล่าสุดก็มีสเปอร์ครับเข้ามาร่วมแจมอีกทีมหนึ่ง ปัจจุบันครับอังเก้ปอสเตโคกูมีแดนกลางที่แข็งแกร่งอยู่แล้วทั้งอีฟบิซูมาแล้วก็ปาเปซานะครับที่เบียดปีแอร์เอมิลฮอยเบียหลุดไปนั่งสำรอง แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ฮอยเบียนะจะย้ายจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลเหมือนกัน ดังนั้นจึงต้องการเควินฟิลิปเข้ามาแทนที่ บอกเลยสำหรับเควินฟิลิปครับกำลังต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอตอนนี้เพื่อยึดพื้นที่ในทีมชาติอังกฤษชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงกลางปีหน้า เพราะหากยังจมปลักเป็นตัวสำรองกับแมนซิตี้ต่อไปแบบนี้ครับเขามีโอกาสหลุดจากทีมของแกเรธ เซาธ์เกตทีมชาติอังกฤษสูงมากๆเลยนะครับโอ้โหถ้าหากว่าไม่ได้เป็นตัวจริงที่แมนซิตี้พร้อมเลยเนี่ยโดนแน่นอนนะครับน่าจะหลุดจากชุดยูโรแน่ๆสำหรับเควินฟิลิปชุกเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมสำหรับอนาคตของเควินฟิลิปจวดจุดจุดจุดจวด